คู่ข่าว เล่าทุกเรื่อง กลับมาที่รายการของเรานะครับแม่ช่วงนี้นะฮะคุณรัชนีครับบอกไปถึงสปอนเซอร์ทั้งหลายอีกเช่นกันนะครับ
ค่ะ <chuckles>
มีคนจองเข้ามาเยอะเรากำลังคัด
ค่ะค่ะ
เพราะว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับเกษตรทั้งหลายทั้งปวงเกษตรทำแล้วมีสตุ้งสตัง
อืม
นะครับปุ๋ยเปยอะไรก็ได้นะฮะ
อืม
ใช่ไหม
เมล็ดพันธุ์ก็ได้
เมล็ดพันธุ์อุ้ยสารพัดที่จะเข้ามาแต่ให้รีบๆหน่อยเดี๋ยวช้าจะไม่ทันการนะครับเอาไปดูเลยนะฮะเกษตรดีมีตังค์ ช่วงเกษตรดีมีตังค์
สนับสนุนโดยธกส.มุ่งมั่นขับเคลื่อนโครงการ 1 ตำบล 1 SME เกษตร
ครับ
มีตังจริงหรือเปล่าอันนี้อะไรมาไหว้พระเหรอ
ฮะ อ๋อนี่ก็จะเห็นว่าอันนี้ดอกอะไร
ดอกพุธ
ดอกพุดบ้านคุณที่ดอกมะลิ
ฮะ ดอกมะลิ มีความรู้เรื่องเกษตรดีมาก
<laughs> พูดแบบมั่นใจมากอ่ะดอกพุธค่ะ
มั่นใจมาก อันนี้มะลิเหรอ
มะลิ
แล้วข้างล่างอ่ะ
ดาวเรือง ดาวเรืองเดี๋ยวคุณพูดผิดอีก
อุ้ยทำไมมาน้อยจัง นี่ ดิฉันมาพวงใหญ่ๆเลย
โอ้โห
นี่พวงอย่างนี้นะคะ
ทีมงานครับเดี๋ยวดูสิ
ฮะ
ไอ้โปรดิวเซอร์ แกรักฉันมากเลยนะ ครับ
<laughs> อันนี้ของดิฉันนี่พวงเท่าไหร่
พี่หนูรักเท่ากันนะพิธีกรสองคนดู
อันนี้50 บาทอันนี้10 บาท
ครับ
เพราะฉะนั้น
จำไว้จำไว้
ปลูกดาวเรืองเถอะค่ะราคาดีจริงๆนะคะ ไม่เชื่อไปดูเลยค่ะมีอยู่
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ที่จังหวัดตรังเขาปลูกดาวเรืองคุณกำพู
จริงอ่ะ
ปลูกดาวเรืองใช่ราคาดี
เขาปลูกยางพาราไม่ใช่เหรอ
เขาตัดทิ้งเลย
เหรอ
ตัดทิ้งเลยสวนยางพารานะคะนี่กลายเป็นสวนดาวเรือง
นี่เมื่อก่อนเป็นต้นเป็นสวนยางพารานะท่านผู้ชมครับ
ใช่ตอนนี้เป็นสวนดาวเรืองและเป็นพืชล้มลุกด้วยและเก็บได้เร็ว
เพราะว่ายางพาราราคาตกมาประมาณสัก 2-3 ปี
ค่ะ
ชาวสวนยางบอกโอ้โหไม่ไหวจริงๆ
แล้วไม่มีท่าทีว่าจะโงหัวขึ้นด้วยนะยางอะแต่ดอกดาวเรืองนะคะดอกใหญ่ๆอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยนะ2 บาทต่อดอกนะคะ ดอกเล็กๆก็80 สตางค์โตขึ้นมาหน่อยก็บาท20 บาท 50แล้วแต่เลยค่ะแล้วก็ขายได้ทั้งปีปลูกครั้งหนึ่งเก็บได้20
ครับ
ครั้งคุณกำพู
โอ
คือ้ตัดเป็นได้20 รอบอะ
แล้วค่อยลงรุ่นใหม่
ถูกค่ะแต่ว่าก่อนลงรุ่นใหม่เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องพักดินก่อนไม่เช่นนั้นเดี๋ยวโรคมันจะระบาดได้ง่าย
อ๋อ คือรายได้ดีนะฮะรายได้ดี
ค่ะ ทุกเทศกาลค้นไทยเนี่ยไหว้พระอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนนะคะปีหนึ่งไม่รู้มีกี่รอบ
โอ ครับ เอางี้ คุณรัชนีคุณรู้ไหมว่าช่วงไหนดอกดาวเรืองขายดีที่สุด
ช่วงไหนอะช่วงแล้งป่ะคะ
ช่วงแล้งใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่
ช่วงไหนอะ
ขอให้มีเลือกตั้ง ขอให้มีบรรยากาศการออก บรรยากาศการหาเสียงการเลือกตั้งเมื่อไหร่แล้วก็ ดอกดาวเรืองเนี่ยคุณโอ้ยไม่พอขาย
เข้าไป เอาไปทำอะไรคะ
คล้องคอ
ของคอนักการเมือง
โอ้
หาเสียง
แล้วพวงต้องใหญ่พวงต้องใหญ่
คุณรู้ไหมมีความหมายว่ายังไงอะ
มีความหมายว่า
มีอำนาจ
ถูกต้อง
มีอำนาจมีวาสนามีความเป็นผู้นำนะคะก็เป็นมงคลน่ะ
แล้วเราก็ นิยมนำไปไหว้นะครับนำไปไหว้พระนะฮะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ก็ ไม่แปลกที่หลายๆจังหวัดจะปลูกได้เพราะว่าปลูกได้ทั่วทุกภาคทั่วทุกจังหวัดที่ปราจีนก็ปลูกได้เมื่อกี้ตรังใช่ไหมไปดูปราจีนนะคะปราจีนก็ปลูกได้งามเหมือนกันขอให้มีน้ำนะคะดาวเรืองเนี่ยเขาสามารถขึ้นได้ทุกที่เลยนี่ดอกขนาดนี้แต่ว่าช่วงนี้แล้งอาจจะดูไม่งามเท่าไหร่นักนะคะแต่ว่าถ้าฝนมาดีๆนะสบายมาก
มีที่ไหนอีก ครับ อ๋อคือเป็นพืชชอบน้ำใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะต้องมีน้ำนะคะดาวเรืองต้องมีน้ำ
มีน้ำรดนะฮะแต่ว่าไม่ได้ไปปลูกในน้ำใช่ไหมหรือว่าปลูกอะไรที่เป็นต้องทำเป็นร่องสวนอะไรขนาดเอ้ยแต่ผมเคยเห็นนะบางที่เขาทำเป็นร่องสวน
ค่ะ ก็ได้
เป็นร่องน้ำอ่ะ มีร่องน้ำแล้วก็ปลูกดาวเรืองก็ได้ผลผลิตดี
แต่มันจะเก็บยากหน่อยนะอย่างนั้นอะ
ใช้เรือไงใช้เรือไปตามร่องสวนคุณจะมีปัญหาขอให้มันออกดอกคนไทยไม่เก็บยากอยู่แล้วคุณไปคิดตอนมันเก็บยากโอ้ยขอให้มีดอกเถอะ
ค่ะ มัน ก็ทีแรกไงเขาติดต่อให้มาทำรายการนี้นี่เขาคิดมากอุ้ยเราเอาเงินไปใช้อะไรอ่ะ เงินมันจะเยอะ
เขา เงินอะไรเงินอะไร
<laughs> เงินค่าจ้างจะไปใช้อะไรเยอะมันเยอะ
เขาจะให้เหรอ
<laughs> ก็คิดไปก่อนไงก็ยังไม่เขายังไม่ได้ตัดสินใจจ้างแค่ติดต่อมา
เขาบอกทำเอาบุญนะ
เอาเหรอ
คุณสอน
เอาบุญก็บุญค่ะ
สาธุ
<laughs> กุศลหนุนนำหรือกระสุนหนุนนำดี
อุ้ยอันนี้งามมากนะ
อันนี้สวยค่ะปราจีน
ปลูกที่ปลาจีนเนี่ยถือว่าดอกบานสะพรั่งงามมากนะครับได้ผลผลิตดีมากๆเลยนะฮะ
แล้วทนด้วยนะดาวเรืองเนี่ยอยู่ในแจกันได้ 1-2 สัปดาห์ แต่ว่าถ้าร้อยมาแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่นานแต่ว่าถ้าตัดก้านแล้วปักแจกันนี่ทนมาก
ครับ ประโยชน์ใช้สอยของดอกดาวเรืองสามารถเอาไปทำเป็นชาสมุนไพรนะไปตากให้แห้งเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ต้มน้ำดื่มเช้าเย็นดื่มน้ำเช้าเย็นมันมีผลอะไรรู้ไหม ต้านบิด
ต้านบิด
บิดเป็นยังไงอะ
โรคบิดไงปวดท้อง
โรคบิดปวดท้องมวนท้องลดไขมันในเลือด นะฮะไม่ธรรมดานะลดคอเลสเตอรอล
อ๋อ อะไรนะ
ลด
<laughs>
คอเลสเตอรอล
คอเลสเตอรอล
ไขมันในเลือดสูงอ่ะ ไขมันในเลือดสูง
<laughs> จบที่ไหนเนี่ย
ครับ ผมจบนอกนะฮะโรงเรียนผมจบนอกโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่แหละอยู่บ้านนอกนะฮะ
คอเลสเตอรอล
ยับยั้งการชักนะครับยับยั้ง
กันอะไรนะ
การชัก
อ๋อ
ดิ้นชักงอ
ลมชักลมชัก
นะฮะแล้วก็ต้านเชื้อรา
เอาไหนบอกแก้เรอไงไม่เห็นมีคุณ
นี่ไง ลด เดี๋ยว มี
มีแน่นะ เดี๋ยวกินแล้วท้องอืดน่ะ
รถ นี่เนี่ย <laughs> มีฤทธิ์ขับลมมีฤทธิ์ขับลม
<chuckles> เออ
ขับเสมหะขับลมนี่ไง
จริงหรือเปล่า
แก้ริดสีดวงทวารด้วยนะแก้ตาเจ็บได้อีกนะครับ
อืม นี่ครอบจักรวาลเหมือนกันเนาะ
ครอบจักรวาลฟอกเลือดได้นะฮะ
เออขับเสมหะ
ขับพิษร้อนแก้วิงเวียนศีรษะแก้ไอกรนแก้หวัดได้ด้วยนะครับ
อืม อืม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 
นะฮะ
ค่ะแต่แค่ลดคอเลสเตอรอลนี่ก็เป็นประโยชน์แล้วแหละเพราะ สูงมากนะคะคนนี้
ส่วนสูง
สูง ไม่ใช่ส่วนสูงคอเลสเตอรอลนะสูง
โอ้ตอนนี้น่าจะดีขึ้นแล้วมั้งเพราะว่าพยายาม
<chuckles> ไม่กินของมัน
กินมันให้น้อยลงคือชีวิตตอนนี้หมอให้งดมันทุกอย่างครับ
ไปนะ อืม จริงหรือเปล่า
ใช่
คุณหมอบอกว่าไงนะ
ให้งดมันงดของมัน
โอ้
ผมก็งดเลย วิ่งถ้ามันก็ลดขี่จักรยานถีบจักรยานถ้ามันมันก็ลดอะไรที่มันมันในชีวิตลดหมด
<chuckles> <chuckles> ไม่ใช่รถ
เดี๋ยวนี้ร้องเพลงยังไม่กล้าร้องเลยนะกลัวคอเลสเตอรอลขึ้น
ไม่ กลัวมัน เพราะว่าร้องเพลงแล้วมัน
มันไงพอมันเยอะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> ไม่ได้เลย
ใจสั่งมาอย่างเงี้ยแบบพี่เสกเงี้ยไม่ได้ไปดูปุ๊บคอเลสเตอรอลขึ้นเลย
ไม่ได้ อืม <chuckles> คงหายหรอก
ขึ้น ต้องไปฟังพระเทศน์เท่านั้นแหละมันถึงจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงนะฮะ
เออ มีเรื่องเดียวใช่ไหมวันนี้เกษตร
ครับมันหมดเวลาแล้วล่ะตอนนี้
<chuckles>
เอาเดี๋ยวพักครู่เดียวนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอีกนะครับ
ค่ะ
คู่ข่าว เล่าทุกเรื่อง